คะเอาวาล์วตัวนี้มาทำอะไรคะ
เช็คเลยครับก็กดแล้วแก๊สมันไม่ออก
กดแล้วแก๊สไม่ออกเหรอคะมันเพิ่งเป็นหรือว่าเป็นมาสักพักละ
เพิ่งเป็น
เพิ่งเป็น โอเคงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวพี่เช็คให้เนาะอันนี้เป็นวาล์ว safety เนาะหัวปรับแก๊สแรงดันต่ำเดี๋ยวพี่ดูซิว่าเป็นปัญหาอย่างที่คุณพูดหรือเปล่านะจะได้แก้ไขให้ถูกทาง เปิดวาล์วถังแก๊สแล้วก็กดปุ่ม safety แก๊สไม่มาฮะ แก๊สไม่มา เพราะถ้ามันปกติแก๊สมันต้องมา เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะรู้ละ ก็คือกำลังบอกว่าปัญหาที่พี่เจอคือวาล์วตัวเนี้ยมันใกล้ชำรุดจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าเพียงใกล้เสียละเพราะว่าอะไรเมื่อกี้พวกเรา test กันเนี่ยมันไม่ติดเลยถูกไหมแล้วพอเมื่อกี้ติดเลยเพราะว่าพี่กดวาล์ว safety ตัวเนี้ยแช่นานกว่าผิดปกติซึ่งจริงๆแล้วกดแค่ครั้งเดียวกดแช่ลงไปเราก็ปล่อยแล้วเราก็มาเปิดเตามันก็ติดแต่เมื่อกี้พอรอบล่าสุดอะพี่กดแช่เลยนะพี่กดแช่เลยพอกดแช่แล้วแก๊สมันถึงได้ออกมามันก็กำลังบอกว่าบ่งบอกว่าใกล้ละแต่ก็ยังใช้ได้อยู่อาจจะต้องใช้แรงเพิ่มขึ้นโดยการที่กดแช่ กดแช่เพื่อทำให้แก๊สมันออกมาได้ดีกว่าเดิมได้ดีได้แบบปกติ